จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าฉันต้องมาเป็นพนักงานตรวจสอบตู้คอนเทนเนอร์ตอนตี 3แต่กลับเจอศพที่ถูกซ่อนเอาไว้โดยฆาตกรโรคจิต ฉันต้องทำตามกฎแปลกๆ6ข้อ ถึงจะไม่กลายเป็นศพรายต่อไป กฎข้อแรก ถ้าเริ่มงานไปแล้ว ไม่สามารถยกเลิกงานกลางคันได้ กฎข้อที่ 2 ถวายของให้ศาลเจ้าที่ก่อนเริ่มงานทุกครั้ง กฎข้อที่ 3 ตรวจสอบตู้คอนเทนเนอร์และจดไว้ในกระดาษทุกครั้ง กฎข้อที่ 4 นำกล่องเข้าไปเก็บไว้ในตู้คอนเทนเนอร์สีขาวแล้วปิดให้สนิท กฎข้อที่ 5 ปิดตู้คอนเทนเนอร์สีฟ้าให้ปิดสนิททุกตู้ กฎข้อที่ 6 ถ้าตู้คอนเทนเนอร์ที่มีหมายเลข 007 008 และ 009 เปิดเอง ให้วิ่งไปที่ศาลเจ้าให้เร็วที่สุด ทำงาน ฉันต้องมาเป็นพนักงานตู้คอนเทนเนอร์
ฟี
วันแรกสินะ
ออฟี
นี่ไงเพื่อนทำงานของฉันกำลังหลับอยู่
อากาศดีจังเลยขอ
นี่
อืม
อัน
เอาเอาเอาไม่ใครเรียกอ้าวคุณเฟี้ยว
อ๋ออันมาทำงานได้เหรอ
อ๋อใช่แล้วโอ้โหช่วงนี้เจอกันบ่อยจังเลยอะ
อ๋อ คือฉันมาทำงานนี่แหละ มาหางานทำ
โอ้ เหมือนกันไอ้ตู้คอนเทนเนอร์
เห็น ใช่ใช่ เอ้า
อืมเอ้ย
มีเพื่อนร่วมงานอีกคนด้วย
มี คน หน้าแปลกเนี่ยไม่เคยเห็นเลยอะใครอะ
เฮ้ยพวกเธอก็มาทำงานเหรอ
ใครครับเนี่ย ใช่
ใช่ค่ะ
เฮ้ย
โอ้โอ้ยฝนตกด้วยอะ
ใช่ใช่งั้นรีบรีบไปเหอะหลบฝนเถอะ
เอารีบไปใช่ใช่ว่าแต่คุณชื่ออะไรนะคุณ
รีบไปค่ะรีบไปเถอะ
ใช่
ฉันชื่อเนีย
โอ้
อ๋อ ฉันชื่อเฟี้ยวนะ
โอ้ย โอ้ย
รู้จัก
เออ
อะ
นี่รู้จักคุณเหมือนกันฉันชื่ออันโอ้ย
เฮ้ยสวัสดีค่ะ
ใครอะ
สวัสดีครับ
ใครอะ
สวัสดีครับผม
อุ้ย
อ๋อ คุณเป็นใครครับเนี่ย
โอ๊ย
ผมเป็นภารโรงที่นี่ อยู่มานานมากเลย
โอ้ ว่าแต่เรา
เอ่ ว่าแต่ที่ไปรับใบสมัครที่ไหนครับ
ต้องไปไหนอะ
ไม่ใช่รับใบสมัครดิที่ทำงานนะครับที่ไหนครับ
สำหรับพนักงานใหม่อะ
ที่ทำงานนะ
ใช่ครับ
เป็นพนักงานใหม่ที่นี่เหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแป๊บนึงนะ
อ๋อ
ผมไม่ค่อยคิดออกตรงนั้นมึงวะตามมาทุกคน
โอเค ได้ครับ ได้ครับ
อ๋อ โอ
โอเค จะรอด
้
เป็นแถว
กันไหมเนี่ย
ใหญ่
นะไม่เป็นแถวนะ
โอ้
โดนผีลากไปกินนะ
ได้ครับได้ครับ
เฮ้ย ผีด้วยเหรอ
โอ้ย ไม่ต้องกลัวหรอก ผีไม่มีจริงหรอก
นายแน่ใจนะเฟี้ยว
โน้นเห็นไหมหัวหน้าน่ะ
โอ้ยผี
เดินเข้าไปหาเขา
โอ้ไม่ใช่
ได้ครับได้ครับ
โอ้
ยืน
คนเหรอ
อ๋อ
ใช่
คน
อ๋อมางาน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ใหม่เหรอ
สวัสดีค่ะ
ใช่ครับ เป็นพนักงานใหม่ครับ
ใช่ค่ะ
รู้ไหมเนี่ยว่ามาสายอ่ะ
อ๋อขอโทษครับ
โอ้
ขอโทษครับ
ผมรอมานานแล้วเนี่ย
ขอโทษครับ
ขอโทษค่ะ
พอดีพอ
คือเพิ่งมาทำงานวันแรกคุณจะเป็นกันอย่างนี้เลยใช่ไหม
โอ้ย
อ๋อ ขอโทษครับ ขอโทษครับ
ไปเข้ามา
ขอโทษค่ะคือเผลอหลับไปนิดเดียวเองอะ
อ้ายครับ
อ่ะนั่งรอข้างนอกก่อน
ดุจังเลย
ได้ครับ ได้ครับ
มีประตูด้วย
เออ
โอ้ย
ครับครับ
อุ๊ย
วันนี้นั่งเร็ว ทำไมหัวหน้าครั้งนี้ดุจังเลยอ่ะ
เฮ้ย เธอน่าเรามาทำงาน
อุ๊
เฮ้ยโอ้โฮ
โอ้
อ๋อมาทำงานใช่ไหมอีกคนหนึ่ง
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อยู่ไหน
อีกคนนึงเอ๊ะ
ฮะอีกคนหนึ่งคืออะไรครับ
เอ่อ
ก็เจอแค่สามคนนะคะ
เอาวันนี้สมัครมาสี่คนไม่ใช่หรือไง
อ้าว
เอ้า
เอ่ออ้าวเหรอ
เอาเหรอ
อืม
คน
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ครับ
ไม่เป็นไรไม่มาสามคนก็สามคน
ค่ะ
เอาล่ะนี่ขอต้อนรับสู่บริษัทของผมบริษัทของเราดูแลเรื่องของตู้คอนเทนเนอร์และเรื่องเกี่ยวกับโกดังสินค้าเก็บของกลางงา
ค่ะ
รถบรรทุกเราก็ดูแลบริษัทเราส่งออกตู้คอนเทนเนอร์มากมายหลายเจ้าก็ใช้บริการเราเข้าใจไหม
ครับ
โอ
ครับผ้ม
เพราะงั้นอย่าทำให้เสียชื่อเสียงบริษัทเราครับ
ได้ค่ะ
ได้ครับ
พวกคุณมาทำงานที่นี่มีกฎระเบียบ
จะตั้งใจทำงาน
ทำงานให้เต็มที่ หากใครทำงาน
ครับ
โอ้
พลาดที่เราไม่ชอบการทำงานพลาดครับผมไม่ชอบการทำงานพลาดเข้าใจไหม
โห
โอ้
เข้าใจครับ
ผมเอาออกหมดนะผมไม่สน
อืม
ครับผม
โอ้
ผมไม่สนว่าพวกคุณจะเป็นใครแต่ในเมื่ออยู่ที่นี่ต้องอยู่ในกฎระเบียบ
ได้ครับ
ค่ะ
ได้ค่ะ
แล้วกฎคืออะไรเหรอคะ
เอาล่ะ เข้ามา
ครับ
อ๋อ มาแล้ว
ตอนนี้คุณจะเห็นว่ามีโต๊ะให้พวกคุณนั่งอยู่สี่โต๊ะ
ครับผม
โอ้โฮ
พวกคุณหาที่นั่งกันเลย
ได้ครับ
นั่งเสร็จแล้วผมจะบอกต่อว่าให้ทำอะไร
งั้น
ได้ครับได้ครับ
อันนี้นั่งเลย
ฉันจองโต๊ะนี้แล้วกันนะ
งั้นฉันนั่งตรงนี้แล้วกันนะ
ปุ๊บอื้อฮือ
อ่า นั่งโต๊ะเรียบร้อยใช่ไหมฟังผมนะครับ
ครับ
ค่ะ
พวกคุณทั้งสามมาทำงานที่นี่ ภายในลิ้นชักของพวกคุณจะมีกฎและสมุดจดบันทึกการทำงานของพวกคุณ
โอ้โฮ
โอเคครับ
โอ้โฮ
และกุญแจของตู้เซฟ ของโกดัง
โอเคครับได้ครับ
ที่คุณต้องเอาไป
ค่ะ
โอเค
พกติดตัวไว้ตลอดนะครับห้ามให้หายเด็ดขาด
ได้ค่ะ
ได้ครับ
ค่ะ
อุ๊ยดุจัง
โอเค
กฎคือกฎนะครับผมอ่านกฎให้
โอ้
ค่ะ
ชัดเจนอย่าผิดกฎแม้แต่นิดเดียวเข้าใจไหม
ได้ครับ ได้ครับ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
อืมอ่านเลยไหมอะ
ดีมาก
อ่า
เอาล่ะ
อะไรก็ได้
มีอะไรเรียกผมมีปัญหาอะไรเรียกผมได้เลย
ได้ได้ค่ะ
ได้ครับได้ครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
โอเค
อ่า
งั้นมา
นี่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 มานี่
ลองการอ่านก่อนไหม
ใช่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 
ผมลืมบอกอย่างหนึ่ง
ครับ
ผมชื่อผู้จัดการเอ็ดเวิร์ดนะครับผมดูแลที่นี่มาอย่างยาวนานแล้ว
ค่ะ
ครับผม
ค่ะได้ค่ะ
ทำงานกันในกฎระเบียบอย่าให้ผิดพลาดนะครับ
โอเค
ได้ค่ะ
โอเคเราต้องตั้งใจทำงานนะ
ใช่ๆๆมา
เราไม่งั้นเราโดนถูกไล่ออก
อืมช่วงนี้ไม่ค่อยมีกินอยู่ด้วย
โอเค งั้นเรามาอ่านกฎกันดีกว่า
ได้ๆ
โอเค กฎข้อที่หนึ่งหลังจากคุณเริ่มอ่านกฎเสร็จแล้วคุณรู้สึกไม่อยากจะทำงานแล้วให้คุณโทรหาหัวหน้าและบอกว่าคุณไม่อยากทำงานนี้เพราะถ้าคุณเริ่มทำงานไปแล้วคุณจะไม่สามารถออกจากงานได้จนกว่าจะถึงเวลาเลิกงาน
อ๋อ
แสดงว่า
เอ๊ะ
ถ้าเกิดว่าพวกเราเริ่มทำงานกันพวกเราไม่สามารถ
กลางคันเลยเนี่ยเหรอ
ออกจากงานได้
โอ้โฮ
ทำไมอะทำไมถึงออกไม่ได้อะ
สงสัย ที่ฉันเดินเข้ามาเห็นว่าประตูล็อกปิดไว้เลยอ่ะก็คือเอาง่ายๆ
อือ ประตูล็อกด้วย
เราไม่สามารถออกจากที่นี่ได้เลยอ่ะ
โอ๊ย
เนี่ยเห็นไหมมีกำแพงกั้นเต็มไปหมดเลย
โอ้โฮโดนขังเหรอเนี่ย
จน ใช่จนกว่าเราทำงานเสร็จเราถึงสามารถออกจากที่นี่ได้
โอ้ ที่นี่เขาคงเข้มงวดกับพนักงานมากเลยล่ะสิ
ใช่
นั่นสิ
สงสัยจะกลัวพนักงานหนี
งั้น โอเคก็คือเราไม่สามารถออกจากที่นี่ได้จนกว่าทำงานเสร็จ
โอ๊ยโอ๊ย ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรา
งั้น
อยากจะออกกลางทางเราก็ไม่สามารถออกได้
โอ้มีใครจะออกไปก่อนไหมอะเขาบอกให้โทรนี่
ฉันว่าฉันไม่อยากทำฉันมาทำงานอะมาหาเงินไม่ออก
เออ
อืมฉันก็มาหาเงินเหมือนกันเธอล่ะ
ดีกว่า
เราก็ไม่ต้องไปสนกฎหรอกเรามาทำงานนี่หว่า
โอเคโอเคงั้นอ่านกฎข้อต่อไปดีกว่า
ได้ได้
กฎข้อที่สอง ก่อนที่จะเริ่มงานตรวจสอบตู้คอนเทนเนอร์ให้คุณนำอาหารที่เอาไปวางไว้หน้าศาลเจ้าก่อนเริ่มงานทุกครั้ง
เอ๊ะ
ฮะ
โอ๊ย
คือเราต้องไหว้เจ้าที่เจ้าทางด้วยนี่
โอ้เหมือนจะเป็นธรรมเนียมของเขาละมั้ง
แต่ว่าแต่
ประเพณีเขาหรือเปล่า
ใครมีพวกของไหว้ศาลเจ้าบ้างอ่ะฉันไม่มีเลยอ่ะ
ฉันไม่ได้เตรียมมาเหมือนกัน
เออ ฉันไม่ได้มาเลยเอามาเลยอะ
อืม
ทำยังไงล่ะเนี่ย
งั้น
เอ๊ะ
เออเฮ้ย
ทำไงดี
เอ๊ะถามภารโรงไหม
เฮ้ย ถามพะโลงก็ได้นี่ครับคุณ
คุณคะคุณภารโรง
พะโลงครับ
โอ้ ว่าไงว่าไง
เออเราจะไหว้ศาลเจ้าค่ะเราไม่มีของมาเลยอะทำยังไงอะคะ
ใช่ครับ
ศาลเจ้าเหรออันนี้ต้องจริงจังนิดนึงนะถ้าจะ
ครับ
โอ้
ไหว้ศาลเจ้านะตรงหลังห้องของพวกคุณทุกคนนะสามคนน่ะมีธูปมีเทียนมีเนื้อให้เอามาให้หมด
ใช่ครับ ใช่ครับ ได้ครับผมจะจริงจัง
อ๋อ
ได้ได้ได้
ในการไหว้ศาลเจ้าครับจะจริงจังนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ครับตอนนี้
โอเคครับ
เออ
โอเคงั้นฉัน
เออเดี๋ยวเรา
ค่อยนะ
เอานี่ละกันหมูของไหว้ศาลเจ้าไปละ
เอองั้นเดี๋ยวฉันเอาธูปกับเทียนแล้วกันนะ เฮ้ย
เออ
เออฉันว่าเธอน่าไหว้ตามเขาเหอะงั้นผมไปไหว้ศาลเจ้าก็ได้ครับ แอบแอบไปดีกว่า
เออ
โอ้ยเจ้านั่นก็อย่าไปเชื่อมากเลยมัน ทำลูกน้องตกงานมาหลายคนแล้ว
ใช่ทำไมถึงตกอะคะ
โอเคครับ
อ่ะมันไม่ถูกใจอะไรมันก็ปล่อยตัดทิ้งไปหมดอะ
โอเคครับ
โอ้โฮ
ก็ไหว้ศาลเจ้าแล้วกันนี่ครับไหว้ก่อน
อุ๊ย ศาลเจ้า
โอเค
วางเทียนวางหมูก่อนแล้วก็เทียนตาม
วันน้ำไป
อืม
ที่หลัง
วิ่งมาไป
โอเค
จุดธูปอะจุดแล้วค่ะ
โอเค ได้ละ
แล้วก็
เอาละ
ทุกคนพนมมือนะ
โอเคครับ
โอ้ประนมมือค่ะ
ค่ะ
พนมมือครับ
อ่า นะโมตัสสะ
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 ค่ะ
นะโมตัสสะ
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 ค่ะ
นะโมตัสสะ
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 ค่ะ
แล้วก็สาธุครับ
สาธุ
สาธุ
โอเคเรียบร้อยแล้ว
โอ เค
อันนี้ก็เสร็จพิธีเรียบร้อย
โอเคครับ
ตอนนี้ก็
โอเคค่ะ
ก็
ดูแลตัวเองด้วยทำตามกฎ
ดูลูกช้างดูลูกช้างด้วยนะครับ
ค่ะอย่าให้เกิดอันตรายเลยนะ
คือฉันโดนพ่อแม่สอนมาให้ทำการไม่เชื่ออย่าลบหลู่
อืม อ๋อ
ฉันก็เลยทำการไหว้แบบนี้
เช้า
ไปเถอะรีบทำกลับไปทำงานเถอะเดี๋ยวโดนหัวหน้า
โอเคไปๆทำงานดีกว่า
ว่าไปเถอะไปเถอะ
เดี๋ยวโดนไล่ออกเลย
ตามกฎด้วยนะทำตามกฎด้วย
ครับ
ได้
ค่ะ
ยอมเขา
โอ้
โอ้
คนมันอ่ะคนมันอ่ะ กฎข้อที่3หลังจากตรวจสอบตู้คอนเทนเนอร์ทุกอันให้คุณปิดให้สนิทและจดเอาไว้ในสมุดพกพนักงานทุกครั้งอ๋อนี่ไงสมุดพกสมุดจด
โอ้
อืมอ๋อ
โอ้
ใช่เราต้องไปตรวจสอบ
โห
ฉันโง่กันเหรอ
ตู้คอนโอ้โฮ
เออ
แล้วอย่างเยอะเลย
โอเคโอเคก็คือถ้าเราตรวจสอบอันไหนเราก็จดอันนั้นแค่
ทำยังไงดีอะเนี่ย
อืม
นั้นเองกฎข้อที่สี่ ให้คุณเปิดตู้คอนเทนเนอร์สีขาวแล้วนำกล่องที่อยู่ข้างนอกเข้าไปในตู้คอนเทนเนอร์สีขาวแล้วปิดให้สนิทกล่องที่อยู่ข้างนอกเห
เปิดปุ๊บ
แต่ว่าเราไม่เห็นกล่องนะเจ้ากล่องนะตอนเดินมา
รอ ปะปะ
ใช่มีแต่ตู้คอนเทนเนอร์อย่างเยอะเลย
ใช่ใช่กล่อง
เอ๊ะ
เออไม่มีเลยอ่ะแล้วจะหากล่องที่ไหนใส่เข้าในตู้คอนเทนเนอร์อ่ะ
พวกกล่อง มันก็ได้อยู่ในโกดังหรือเปล่านะ
ฉันว่าใช่นะ
โกดังอ๋อ อืมโกดัง
อ๋อ เดี๋ยวนะเดี๋ยวฉันด
อ๋อู
รอบๆเหมือนจะมี นั่นไง
ถามพาลงก็ได้นี่ครับคุณพะโลง
อ๋อ
คุณพะโลงครับพอด
ว่า ว่าไงี
ที่นี่มีโกดังไหมครับพอดีผมจะเอากล่องเอาไว้ใส่ในตู้คอนเทนเนอร์ครับ
ค่ะ
โอ้ยทำอย่างนี้มันก็ต้องมีอยู่แล้วที่ใส่ชุดอะไรมาเนี่ยฮะ
โอ้ย
อ๋อโทษครับโทษครับ
ค่ะ โอ้ย
โอ้ยแต่คนนี่สมองจะไปเรื่อย
ค่ะ เออ
ใครครับ
แล้วโกดังอยู่ตรงไหนอะคะ
ตามเขาไปเถอะนานี่แล้วนี่แล้ว
มาแล้วมาแล้วมา
มามามาปะ
โอ้ยฉันว่าคืนนี้ยังไม่ได้พักแน่เลย
เถอะนา
ไปสิ
โอ้ย
เรามาทำงาน
ฉันขอบอกไว้ก่อนเลยนะทุกคนนะ
โอ้ย
ครับ
ก็ ฉันน่ะไม่ได้ดูอะไรขนาดนั้นหรอกถือว่าฉันใจดีที่สุดในที่นี่แล้วแต่ที่นู่นน่ะฉันถือว่าเป็นนรกแล้วกันนะ
ครับ
นรก
นรกเลยเหรอครับ
ทำไมอะคะทำไมถึงเป็นนรกอะ
เฮ้ย
คุคุ
ครับ
คุ
มีเด็กมาใหม่3 คน
อ๋อ
โอ้โห
ฝากด้วยฝากด้วยดูแลดีๆด้วย
ครับสวัสดีครับ
โอเคโอเค
สวัสดีค่ะคุณถือปืนทำไมคะ
ค่ะ
อืม
เนี่ย
เกิดกันโจรนี่ทำอะไรแปลกๆนะเราพวกเรานี่
อ๋อโจร
ครับครับ
มาทำอะไรนะ
อ๋อมา
มาเอา
เออ
ยก
กล่องค่ะ
แล้วของค่ะ
ของครับ
เอากล่องเหรออืมกล่องสีน้ำตาลใช่ไหม
ไม่รู้น่าจะใช่ค่ะ
น่าจะใช่ครับไม่รู้เหมือนกันครับว่ายกอันไหนอ่ะ
อ๋อน่า
อืม
โกดังสีอะไรไอ้คอนเทนเนอร์สีอะไร
โกดังขาวค่ะสีขาวสีขาว
สีขาวครับโกดังขาวครับ
สีขาวอันนี้เลยนี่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 
โอ้
อ๋อโอเคครับ
หมดเลยหมดเลยชั้นหนึ่งนี่เอาไปหมดเลย
โห โหก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้
โอ้เยอะข้างในมีอะไรวะเนี่ยเอ้ย
เดี๋ยวไป โอ้ย
ยกอุ้ย โอ
อุ๊ย้โอ้โฮโคตรหนักเลย
หนักใช่ หนัก
ไป
หนักมากเลยอ่ะ
ๆโอเคๆงั้นเดี๋ยวฉันมาไว้ก่อน
อ๋อเอาคนนี้เข้ามาเลย
ครับ
ทีละคนทีละคนก็ได้มา
โอเคๆไปๆไปแล้ว
เออใช่ใช่ทีละคน
เออ
โอ้
โอ้ยโอ้ย
ๆไหวไหมเนี่ย
โอเค
เอามา
ไปไป
เออของฉันเอาไว้ตรงนี้แล้วกันอ้าเออฉันโดนค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยโทษๆๆฉันกดผิดฉันกดผิดฉันกดผิดครับขอโทษ
โอ้ โอ้ยฉันตกใจหมดเลยคุณนายทำอะไรเนี่ย
โอเคๆผิดเรียบร้อยแล้ว
กลับเรียกกลับเรียกกลับโอ้ย
อืม
เฮ้ยเราจดยังไม่จดเลยนี่
ฮะ เออว่ะ
ขอ
มีกุญแจ
ทำอะไร
ดีกว่า
อะไรบ้างนะ
บ้างนะ ลืมหมดเลย
35จำได้035
035
049
049แล้วก็ไอ้อีก
แล้วก็อีกอันหนึ่ง
อันหนึ่งอะไรอะ
ในมีกุญแจอะไรอ่ะเฟี้ยว22เลขสองสักอย่าง
เอ้ย สองสองอะไรอ่ะ
อ๋อ 21021
โอเค021
ศูนย์
021 โอเคจดแล้วเรียบร้อยกฎข้อที่5ให้คุณเช็คตู้คอนเทนเนอร์สีฟ้าว่าปิดสนิทดีไหมถ้าปิดสนิทก็ไม่ต้องทำอะไรถ้าปิดไม่สนิทให้คุณทำการปิดให้สนิททุกตู้
โอเค โอ้ ตัวสีฟ้า
สีฟ้า
ตู้สีฟ้าเหรอ
โอ้ ฉันเหมือนเห็นอยู่นะมันเปิดอยู่อ่ะโดนบ่นไหมเนี่ย
ตู้สีฟ้าปิดสนิทไหม
เนี่ยไง
เฮ้ยปิดไม่สนิทอ่ะ
ไม่มี
เฮ้ย
024ใครมีอ่ะ
024
ฉันเอ้ยฉันมี
อัน
เออปิดเลยปิดเลย
นะขอเช็ค
โอเค เช็คก่อนแล้ว
เฮ้ยมันมีกล่องอะไรมันมีกุญแจในกล่องด้วยอ่ะ
ใช่เหรอตู้อะไรอ่ะ
จริงเหรอกุญแจอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่า009ฉันเก็บมาก่อนก็แล้วกันอ่ะ
เออเก็บเก็บเก็บ
โอเคปิดละ
โอเคปิดเลย
โอเค
โอเคอีกตู้หนึ่งอีกตู้หนึ่งตู้นี้ตู้นี้
ตัวนี้
ศูนย์สองสามฉัน
เลขอะไร
023
มีเอ๊ะแต่ข้างในอาจจะมีอะไรหรือเปล่านะโอ้ยนี่ไงฉันเจอกุญแจเหมือนนายเลย
โอเค เฮ้ย
โอเค
โอเคโอเค
ไป
023ของใครอ่ะ
ปิดอ๊บอืม
โอเค
โอเค
นี่ไงแล้วก็สีฟ้าอีกอันหนึ่ง สีฟ้านี่ก็ไม่ปิดสนิทเหมือนกันอ่ะ
เออ เลขอะไรอ่ะ
041ของใครอ่ะ
เออของฉันของฉัน
แป๊บนะขออ่านก่อนนะกฎข้อที่5
อืม
ถ้าปิดให้คุณปิดสนิททุกตู้โอเคให้คุณเช็คตู้โอเคเขาไม่ได้บอกให้เราไม่สามารถเขาไม่ได้บอกเราว่าห้ามดูของในกล่อง
อ๋อ
แต่ไม่เป็นไรหรอกมั้งเขาไม่ได้เขียนห้ามอะไรเอ้ยมันนั่นไว้นะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคเห็นกุญแจอยู่ในกล่อง
แต่พอเราได้ เออได้กุญแจมา
มัน กฎข้อที่6ให้คุณคอยดูตู้คอนเทนเนอร์ที่มีเลข007 008และ009ให้ดีและห้ามให้ใครมาเปิดเด็ดขาดถ้ามันเปิดเองให้คุณรีบปิดให้ทันแต่ถ้าไม่ทันให้คุณรีบวิ่งไปที่ศาลให้เร็วที่สุด
อ๋อ ปิดไม่ทันต้องวิ่งไปที่ศาล
อ๋อ คืออะไรหรอ
อะไรอะไรเนี่ย ให้เสียแต่ว่า เนี่ยฉันมีอันเนี่ยกุญแจ007อยู่อะ
อ๋อฉันมี009
เนี่ย
ฉันมี008
โอเค
อ๋อ
งั้นเรารีบไปหาตู้ดีกว่าไหม
ใช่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 
ใช่ทำตามกฎเขาบอกให้รีบปิดนี่นะ
ใช่ใช่ใช่ไปเหอะ
อันนี้ 41ว่าแต่ตู้มันอยู่ตรงไหนล่ะ
น่าจะข้างหน้ามั้งเพราะว่าเห็นว่ามันเลขมันลดเรื่อยๆอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่น่าจะอยู่หน้านู่นเลยอะ
ใช่ใช่
รีบไปรีบไป โอ้
โอเคดูเช็คดีว่าตู้มันปิดสนิทหรือเปล่า
เมื่อไหร่จะเลิกงาน อือหือ อืมปิดอยู่นี่นะเออเราไม่ต้องทำอะไรแล้วนี่
อ๋อปิดอยู่โอเค โอเคแล้วเขาบอกว่าไงนะ
เออ
ให้เรา
กฎมันก็มีแค่นี้ป่ะใช่ไหม
โอเค
ห้ามให้ใครมาเปิดเด็ดขาดถ้ามันเปิดเองให้รีบปิด
อ๋องั้นเราไปเหอะไปเหอะปะ
อืม ใช่ใช่เราก็เสร็จงานแล้วอ๋อ
อะ
ทำไมประตูเปิดอะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
เอ๊ะ เฮ้ยอะไรข้างในอะ
เสียงใครอ่ะ
เหมือนเนื้อเลยเนื้อคน
เอ้ยแต่ว่าเราต้องปิดไม่ใช่เหรอเฟี้ยว
เออเราต้องปิดเหรอ
เดี๋ยว
ช่วยด้วย
เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงคนอะไรช่วยด้วยด้วยนะ
แต่มีเสียงคนอ่ะ
เออเราเข้าไปดูไหมอะ
ไม่รู้อะปิดก่อนดีกว่าไหม
โอ้
ช่วยด้วย
เออแต่ เนี่ยมีข้างในด้วยมีคนด้วยอ่ะ
มีเลือดด้วยนี่
จริงเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยคน
โอ้อันนี้โอ้โห
โอ้โหเหม็น
โอ๊ยกลิ่นอะไรเนี่ย
เหม็นมาก
โอ้ยโอ้จะอ้วก
ช่วยด้วย
โอ้ยคุณ
ศพเต็มไปหมดเลยอ่ะ
คนนี้ยังมีชีวิตอยู่คนนี้ยังมีชีวิตอยู่โอ้ยไอเป็นเลือดเลย
โอ้ย
โอ้
คุณเป็นอะไร
อย่าอยู่ที่นี่นะรีบหนีไปซะ
คุณเป็นอะไรไหมคะ นะอะไรนะอะไรอันหนีหนีอะไรนะ
เดี๋ยว เกิด
รีบหนีไป
มันเกิดอะไรขึ้นครับที่นี่มันที่ไหนล่ะครับ
นี่ นั่นน่ะสิ
ที่นี่เป็นที่ของเจ้านั่นถ้าพวกนายยังอยู่พวกไอ้ไม่รอดแน่
อ๋อ
ปะแต่ว่าทำไมมีศพเต็มไปหมดเลยอะครับเนี่ย
เออ นั่นน่ะสิมีโครงกระดูกด้วย
เป็นพื้นที่ของฆาตกรที่เอาไว้เก็บศพ
ฆาตกรเหรอ
รีบหนีไปรีบแจ้งตำรวจได้ที
งั้น งั้นเดี๋ยวเราอุ้มคนนี้กลับไปด้วยไหม
ฉันว่าไม่น่าไหวหรอก
ไม่ได้ไม่ได้แต่ว่าทำไมศพเป็นอย่างนี้เต็มไปหมดอย่าบอกนะว่า
ใช่
ที่นี่เขารับเก็บศพเหรอ
ฮะ เป็นโกดังเก็บศพอะไรแบบนี้อะนะ
ก็คือสมมติว่า ไปฆ่าใครก็คือแบบว่าเก็บศพซ่อนที่นี่ ก็ไม่โดนตำรวจจับไงอะไรเงี้ย
โห แล้ว แล้วโอ้โหแล้วเราจะทำกับคนคนนี้ดีอะเขายังหายใจอยู่เลยนะ
ลา
หรือว่าคน
เฮ้ย
ลาลาลา
นี้ก็คือ
มาแล้ว
เฮ้ย
อะไรอะเสียงอะไรอะ
เสียงอะไรอ่ะ
ลา
มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ลาลา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อู
เฮ้ย
ใครอะ
้หู
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ช่วยด้วย
อะไรกันเนี่ยหมูทั้งสามตัวเข้ามาในคอกเลยเหรอ
คุณยก ไหวไหมคุณ
ไอ้คือพวกผมไม่รู้ไม่
ไม่ไหวแล้วหนีไปซะ
ทำยังไงดี
เกี่ยวครับผม
ไม่ใช่เรามาทำงานเฉยๆอะแล้ว
โอ้เจ้านั่นบอกว่าจะมีเหยื่อมาเพิ่มสี่ดิแต่ทำไมมีแค่สามน
ใช่ครับ
นั่น
ะ
เอ้ย
อย่าบอกนะว่า
อย่าบอกนะว่า
อย่าบอกนะ
โอ้ ชัดเลย
เอาละเอาละไหนๆก็มาแล้วมายืดอกมาเลยนะฉันจะได้แทงทีเดียวนะ
เอ้ยอย่าเข้ามา ออกไป ออกไปนะออกไป
อย่าเอ้ย
แกกล้า
ปั๊บอย่า
ขัดขืนฉันอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ย
เอ้ยคือพวกคุณต้องการอะไรครับเนี่ย
เฮ้ยคุณเฟียวระวัง ใช่
โอ้ย ได้ก็เห็นสภาพของเจ้าศพตัวนั้นแล้วอะดิ
คุณทำเขาเหรอ
โอ้
ใช่ฉันน่ะกรีดทั้งเส้นเอ็นเลยแล้วนะ
เอ้ย เออ
โอ้ย
เอ้ยกลัว
เสียงมันร้องนะสนุกมากๆเลย
โอ้ยไอ้โรคจิตเอ้ยเอ้ย
ทำไงดีอะแต่
อะไรนะ
กฎมันบอกว่า ให้เรารีบไปที่ศาลเจ้าแต่เราไปไม่ได้มันดักอยู่อะ
เราจะไปยังไงมันบังอยู่
หนีไง
เอาเอา
อ่า
เฮ้ย
อ๋อ เฮ้ย
เฮ้ย
ไป
เฮ้ยหนีไม่ทันแล้วใครก็ได้ช่วยด้วย
อย่าเออเออช่วยด้วยช่วยด้วย
น้อย
เฮ้ยทางนี้
ตรงนี้ตรงนี้
มันติด
ไปไหน
ตรงนี้เปิด
เอา
เอ้ยคนนี้มาเร็วคนนี้
ประตูแล้ว
ไปเร็ว
วิ่งมาเร็ววิ่งมาเร็ว
คนนี้ไว้
เข้า
มานี่นี่นี่
ไปเร็ว
อ๋อ
เร็วเร็วเร็ว
ไปเร็วไปเร็ว
อ๋อคนนี้คนนี้
วิ่งมาเร็ววิ่งเร็วเร็ว
เร็วดีแล้วดีแล้วเฮ้ยโดนจับอยู่
คนนี้
เอ้ยทุก
เฮ้ยไหน
อ๋อ
คนวิ่งไปศาลเจ้าเร็ววิ่งไป
ปิดแล้ว
ครับ
ศาลเจ้า
พระเจ้าไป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 
ศาลเจ้าเฮ้ยคุณลุงมาช่วยเหรอครับเนี่ย
เอ๊ะวิ่งเร็วเข้าเจ้าหนู
เฮ้ยตามมาแล้ว
มันตามมาแล้ว
น้อย
อ๋อ
รีบหนีเร็วเข้า
คนนี้เร็ว
เฮ้ยทำไงดี
พอแล้ว ไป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 
ทุกคนไปรอ
ไปเลยรีบวิ่งไปเลย
ข้างในมุมเลยไม่ต้องกลัวฉันไม่ต้องห่วง
ทำไมไปที่ศาลเจ้าทำไมอ่ะ
เอ้า ลุงไม่มาด้วยกันเหรอ
ข้างใน
เฮ้ยมันมาแล้วทำไงอ่ะ
มันมาแล้ว
เอาละเอาล
มันมาแล้วโอ๊ยตก
เฮ้ย
ะ
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยมันไม่ทาง
เฮ้ยไปทางไปลงมาเร็วนี้ลง
เร็วเร็วเร็วลงมาลงมานี่นี่เร็ว โอ้
เฮ้ยประตูปิดแล้ว
แก ตายซะ
โอ้ โอ้
เข้ามา
เฮ้ยลุง
โอ้ยลุงไม่
โอ้ยเรารีบหนีกันดีกว่า
เฮ้ย
โอ้ย
เราออกได้แล้วทำไงดีอ่ะลุง
ลุง โอ้ ไม่นะลุงไม่น่ารอดแล้วอ่ะ
เฮ้ยเรารีบไปเถอะกันเถอะเราไม่อยากเป็นศพอ่ะไปเถอะไปเถอะ
เออไปไปไป เร็วคนนี้ไปแล้ว
ไม่อยากทำกฎบ้าๆแบบนี้เลย
อ๋อ